เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดอรุณราชวราราม รุ่นแรก ปี 2506 เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดอรุณราชวราราม รุ่นแรก ปี 2506 จัดสร้างขึ้นโดยพระเดชพระคุณ หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธจารย์วน ทิติยาโน อดีตเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามรูปที่ 11 พิธีปลุกเสกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดอรุณราชวราราม รุ่นแรก ปี 2506 ในคราวนั้น น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้ศรัทธาในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสิน ไม่ควรพลาดที่จะเสาะหามาไว้บูชา เพราะพิธีปลุกเสกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดอรุณราชวรารามรุ่นแรก ปี 2506 ในครั้งนั้น ทางวัดอรุณราชวราราม โดยพระเดชพระคุณ หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธจารย์วน ทิติยาโน ท่านได้นิมนต์พระเกจิอาจารย์ ผู้เรืองวิทยาคมในยุคนั้น มาร่วมในพิธีมหาพุทธามหาเทวาภิเษกเหรียญพระเจ้าตากสินรุ่นนี้จำนวนถึง 108 รูป มาร่วมทำพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นนี้ไว้อย่างเต็มเปี่ยม โดยมีหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์แห่งวัดสวนขัน เมตตามาเป็นประธานในพิธีปลุกเสก และยังมีพระเกจิอาจารย์ผู้เข้มขลังในสมาธิจิตในยุคนั้นอีกหลายรูป เช่น 1. หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม 2. หลวงปู่นาค วัดระฆัง กรุงเทพ 3. หลวงพ่อทอง วัดจักรวรรดิ 4. หลวงปู่เทียน วัดโบสถ์ประทุมธานี 5. หลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี 6. หลวงพ่อเต๋คงทอง วัดสามงาม 7. หลวงพ่อแทน วัดธรรมเสน 8. หลวงพ่อเส่ง วัดกัลยา 9. หลวงพ่อเล็ก วัดเขาดิน 10. หลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่าน 11. หลวงปู่เทียม วัดกษัตราธิราช 12. หลวงพ่อโด วัดนามะตูม เป็นต้น จึงทำให้เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวัดอรุณราชวรารามรุ่นแรก ปี 2506 รุ่นนี้ เป็นเหรียญที่มากด้วยพุทธคุณ มากด้วยประสบการณ์ แคล้วคลาดปลอดภัย แก่ผู้ศรัทธาที่นำเหรียญรุ่นนี้ไปห้อยบูชา เป็นเหรียญที่น่าใช้ น่าเลี่ยมขึ้นคอเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเป็นอย่างยิ่ง เบญจมาศอักษรนิต แก่นแก้วออนทัวร์บายกระฉ่อน รายงาน